สวัสดีค่ะ ชวนมาหมักหมูไว้ทำกับข้าวกันค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่เบกกิ้งโซดา ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่สารเสริมใดๆค่ะ หมักเสร็จทำอาหารได้เลย หมูจะนุ่ม ชุ่มฉ่ำ ไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ หั่นหมูตัดขวางตามแนวเส้นกล้ามเนื้อค่ะ จะทำให้หมูเรานุ่มมากขึ้น รสดีค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว นวดให้เข้าเนื้อค่ะ นวดเข้าไปเรื่อยๆ ให้เครื่องปรุงที่เราผสมไว้เข้าไปในเนื้อหมูให้หมดเลยนะคะ ใส่พริกไทยขาวค่ะ น้ำมันพืช แล้วก็นวดไปอีกค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งคือสิ่งที่เรามีทุกบ้าน นวดจนน้ำแข็งละลายเลยนะคะ ใส่ไข่ไก่1ฟองค่ะ เพื่อให้หมูนุ่มเร็วมากยิ่งขึ้น นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนไข่เข้าเนื้อ สามารถเอาไปทำอาหารได้หลายเมนูนะคะ จะเป็นหมูกระทะ หมูทอด ราดหน้า ผัดได้ค่ะ เสร็จแล้วสามารถเอาไปทำอาหารได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปแช่ในตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมงค่อยมาทำอาหารก็ได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปนี้จะลาไปเพียงแค่นี้ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ